ไม่ต้องไปขายของฟังนะ ไม่ต้องไปขายของ ไม่ต้องไปชวนใครเขาทำเข้าใจไหมแค่โหลดผ่านโค้ดคุณอะคุณทำได้ไหมคุณทำได้ไหม get ไหม บอกกับเพื่อนว่า เพื่อนบอกกับเพื่อนนะ เพื่อนคนรู้จักหรือคนในอินเทอร์เน็ตอะ มาช่วย Droprich ทำการตลาดแนะนำ app Droprich เขาจะมาช่วยขายช่วยอธิบายอยู่แล้ว สินค้ามี มีรีวิวให้มี broadcast ให้มีทุกสิ่งอย่างให้นะ ถ้าอยากจะมีรายได้มาช่วย app Droprich แนะนำแอปเขาถามว่าทำยังไง ถ้าเขาถามว่าทำยังไงอ๋อ โหลดแอปแล้วเข้ากลุ่ม ไม่ต้องคุยเข้าใจไหมคือแผนการตลาดทุกอย่างทุกคนไม่ต้องคุยเองห้าม เสียเวลา นะเข้าใจไหม ใครก็ตามที่อยากจะช่วย app Droprich แนะนำนะ เข้ากลุ่มเรียน จำได้ไหมนี่ แค่แนะนำให้โหลดพอแล้ว สินค้าฟรีมีแจก เคลียร์ไหมเน้นโหลดอะโหลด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  เน้นไปที่ปริมาณเข้าใจไหมครับ ก็แค่โหลดแอปผูกโค้ดจบแล้ว ไม่ต้องไปคุยอะไรเยอะแยะ ทำอย่างไรให้โหลดก็ถามเขาสิถามไงปากแค่ถามไง <laughs> โอเค อยากได้ของฟรีไหมถ้าเขาถามว่าทำไง ก็คือโหลดก็เข้ากลุ่มไง ก็ถามแค่เนี้ยมันจะไปยากอะไร